เสียงอ่านหนังสือธรรมะชุด ยี่สิบหก โอวาทธรรม ยี่สิบหก ปี วันละสังขาร หลวงปู่ขาว อนาลโย สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จัดพิมพ์เป็นธรรมทาน จำนวน หนึ่งหมื่น เล่ม เพื่อน้อมถวายเป็นอาจริยบูชาแด่องค์หลวงปู่ขาวอนาลโย โดยชมรมกัลยาณธรรม กันที่ห้า ก้อนธรรม พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราถือศีลก่อน ศีลทำให้กายวาจาสงบ แล้วจึงทำสมถภาวนาให้จิตใจสงบ ครั้นภาวะจนจิตสงบสงัดดีแล้ว ก็ใช้ปัญญาคิดค้นคว้าสกลกายนี้ เรียกว่าธรรมกรรมฐาน พระพุทธเจ้าว่าธรรมไม่มีอยู่ที่อื่น อยู่ที่สกลกายของทุกคน คนหมดทุกคนก็แม่นธรรมหมดทั้งก้อน แม่นก้อนธรรมหมดทุกคน พระพุทธเจ้าว่าธรรมไม่อยู่ที่อื่น ไม่ต้องไปหาที่อื่น มันอยู่ในสกลกายของตนนี้ ดูจิตใจของตนนี้ให้มันเห็นความจริงของมัน พระพุทธเจ้าว่า ปัญจุปาทานขันธา ทุกขา สกลกายของเรานี้มันเป็นทุกข์ปัญจุปันธานขันธา อนิจจา สกลกายอันนี้ไม่เที่ยง ปัญจุปาทานขันธาอนัตตา ก้อนอันนี้ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ ธรรมทั้งหลายไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ จึงว่าธรรมทั้งหลายก็แม้นก้อนธรรมนี้ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ มันอยากจะเป็นไปอย่างใดก็เป็นไปตามธรรมชาติของมัน กิริยาของมัน มันไม่ฟังคำเรา ไม่ฟังพวกเรา อยากแก่มันก็แก่ไป อยากเจ็บมันก็เจ็บไป อยากตายมันก็ตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมเหล่านี้ไม่ใช่ของใคร ให้พิจารณาดูให้เห็นเป็นก้อนธรรม มันไม่อยู่ในบังคับบัญชาของใครทั้งนั้น มันเป็นทุกข์ มันเป็นอนิจจัง มันเป็นอนัตตา ตกอยู่ในไตรลักษณ์ คนเราได้ก้อนธรรมอันนี้แหละ ได้รูปเป็นกาย เป็นผู้หญิง เป็นผู้ชาย ก็สมมุติกันทั้งนั้น สมมุติว่าผู้หญิง สมมุติว่าผู้ชาย ว่าเด็ก ว่าเฒ่า มันสมมุติซื่อๆดอก ที่จริง แม้ก้อนธรรมทั้งหมด เราเกิดมาได้อัตภาพอันดีสมบูรณ์บริบูรณ์ พวกเราได้สมบัติมาดีแล้ว ควรใช้มันเสีย ใช้ในทางดี ทางดีคือการทำบุญให้ทาน รักษาศีล ภาวนา ใช้มันเสีย เมื่อมันยังสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่ อย่าไปนอนใจ เมื่อวันคืนล่วงไป ล่วงไป พระพุทธเจ้าว่าวันคืนล่วงไป ล่วงไป มิใช่จะล่วงไปแต่วันคืนเดือนปี ชีวิตความเป็นอยู่ของเราก็ล่วงไปล่วงไปทุกขณะลมหายใจเข้าลมหายใจออก ไม่ควรนอนใจ ได้มาดีแล้ว อัตภาพอันนี้ไม่เป็นผู้หนวก บอด ใบ้ บ้า เสียจริต สมบัติอันนี้คือมนุษย์สมบัติ เราเป็นมนุษย์ หรือเป็นอะไรคนละ พระพุทธเจ้าว่า สิ่งอันประเสริฐก็ได้แก่คน บาปและบุญก็เรียก เราต้องเป็นผู้มีหิริโอตัปปะ หิริ ความอายต่อความชั่ว โอตัปปะ ความสะดุ้งต่อผลของมัน ความชั่วมันจะให้ผลเราในคราวหลัง เมื่อเราเป็นมนุษย์ เราไม่ควรนอนใจ อย่าให้การกินเรา ให้เรากินการ ให้เร่งทำคุณงามความดี เวลาล่วงไป ชีวิตของเราก็ล่วงไป ล่วงไป หาความตาย มนุษย์เป็นสัตว์อันสูงสุด อันนี้เป็นเพราะเราได้สมบัติอันดีมา ปุพเพกตะ ปุญญตา บุญกุศล ความงาม ความดี เราได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว เราอย่าไปเข้าใจว่าเราเกิดมาชาติเดียวนี้ ตั้งแต่เราเที่ยวตาย เที่ยวเกิด มันนี่ก็นับกับนับกัน อนันตชาติไม่ได้ แล้วจะว่าเหมือนกันได้อย่างไรล่ะ เมื่อเราเกิดมาก็มีแต่วิญญาณเท่านั้น พอมาปฏิสนธิก็เอาเลือด เอาเนื้อ พ่อแม่มาแบ่งให้ ได้อัตภาพออกมา แม้กระนั้นก็ไม่มีสัตว์มาเกิด ต้องอาศัยจุติวิญญาณ เราต้องสร้างเอาคุณงามความดี พวกฆราวาสก็คือตั้งใจรักษาศีลห้า ศีลแปด ในวันเจ็ดค่ำ แปดค่ำ สิบค่ำ สิบห้าค่ำ เดือนหนึ่งมีสี่ครั้ง อย่าให้ขาด ทำสมาธิภาวนาให้มีสติ ระวังกายของตนให้เป็นสุจริต วาจาเป็นสุจริต ใจเป็นสุจริต เท่านั้นแหละ เอาย่อๆ มีสติอันเดียว ละบาปทั้งหลาย ความชั่วทั้งหลาย ละด้วยกายวาจา ด้วยใจ ทำบุญกุศล ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท กระทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว อันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้มีสติรักษากาย วาจา ใจ ศีลห้า ถ้าใครละเมิดก็เป็นบาป ครั้นละเว้นโทษห้าอย่างนี้ นั่นแหละเป็นศีล ศีลคือใจ บาปก็คือใจ ศีลอยู่ในใจ บาปก็อยู่ที่ใจเหมือนกันนั่นแหละ เรื่องทำบุญกุศลให้ทานรักษาศีลภาวนา อยู่แต่ในใจทั้งนั้น อะไรทั้งหมดอยู่กับใจ สงสัยก็พิจารณาดวงใจ ทำบาปห้าอย่างนี้แล้ว ศีลไม่มี เป็นคนไม่มีศีล คนมันชอบทำแต่บาป ศีลไม่ชอบทำ อยากทำแต่บาป ท่านเปรียบได้ว่า คนไปสวรรค์เท่ากับเขาวัว คนไปนรกเท่าขนวัว วัวมันมีสองเขา แต่ขนมันนับไม่ถ้วน